นี่นะครับ
เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศเรานะคะ
อืม
แต่ทีนี้กระแสกระแสนี้เนี่ยมันยังอยู่ในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นทางเพจ
ใช่ครับ
Facebook หรือว่า TikTok ก็มีทั้งแสดงความคิดเห็นบ้าง
อ่า
แล้วก็เรื่องจริงเรื่องเท็จบ้างว่าอาจจะเห็นว่าตำรวจทำจริง ๆ หรือว่าดาราสาวเนี่ยกล่าวอ้างยังไงซะแล้วเนี่ยก็ขอให้ติดตามทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ โดยทางโฆษกตำรวจเนี่ยท่านก็บอกว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนสัก หนึ่งถึงสอง วัน และเดี๋ยวจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของดาราสาวชาวไต้หวันที่อ้างว่าถูกตำรวจตั้งด่านแล้วก็ไถเงินไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านเปิดเผยว่าทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรได้สั่งการให้กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลลงพื้นที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้ความกระจ่างชัดในคดีนี้แล้ว ซึ่งหลังจากสอบปากคำทั้งคนขับรถทั้งสองคน เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมการให้ปากคำเนี่ยไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าขอให้เวลาเจ้าหน้าที่ทำงานสัก หนึ่งถึงสอง วัน เดี๋ยวจะได้ความชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ
ก็คงจะมีความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะให้มีการแถลงข่าวเพียงหน่วยเดียวเท่านั้นนะครับจากโฆษกของทางตำรวจเพียงหน่วยเดียวซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องรอครับคุณผู้ชมก็คงจะต้องมีความกระจ่างเรื่องนี้ต้องจบจริงๆนะเพราะถ้าไม่จบมันยังคลางแคลงใจกันอยู่เนี่ยคนก็จะสงสัยรวมไปถึงเรื่องของสื่อต่างชาติที่ก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาสนใจเรื่องประเด็นนี้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าช่วงนี้เราจะไปพักกันอีกสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศและข่าวกีฬากันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ